กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะโดยมาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านเฮือนของสาวโสดโดยเนาะ ซึ่งสาวโสดผู้นี้เพิ่นก็เป็นสาวโสดแม่ฮ้างลูกติด หน้าตาเพิ่นก็ผู้จบผู้งามพี่น้องเอ๋ยโดย ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเพิ่นนั้นแม่นายนภาก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะอายุอานามชื่อเสียงของเพิ่นบ่ทันได้รู้เทื่อโดยก็สิเข้าไป ทักทายสบายดีเข้าไปโอ้ไปลมพร้อมๆกันกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแม่นายนภาเพิ่น สุผู้สุคนนี่แหละโดยเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลากะ สิเข้าไปหาสาวโสดกันเลยเนาะ ถ้าว่าแม่นายนภาได้เว้าผิดพลาดประการใดหรือว่าเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูก็ต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนหลายๆเด้อเนาะโดยเข้าไปหาสาวโสดกันเลยจ้า โดยสบายดีเด้อ โดย โดยสบายดีล่ะ ชื่อจั่งใดน้อ
สาวไหม
ชื่อใหม่เนาะ
โดย
โดย อืมอายุจักปีแล้ว
สาว
อายุซาวปี
โดย
โอ้ยังเป็นน้องแม่นายนภาเด้อนี่เนาะ
โดย
โดย เป็นปัจจุบันนี้ก็ ในคนในครอบครัวมีจักคน
รวมหมดกับลูกข้อยห้าคน
โอ้โดยลูกสาวบ่เนี่ย
โดย
โดยอายุจักปีแล้วล่ะ
ห้าปีเพิ่น
โดยแสดงว่าเพิ่นเป็น สาวโสดลูกติดเนาะ
โดย
โดยเป็นอันแม่ฮ้างบ่หรือแม่หม้าย
แม่ฮ้าง
เป็นสาวแม่ฮ้างเนาะ
โดย
โดย อืมก็สิขออนุญาตถามเนาะเป็นจั่งใดคือว่าได้เลิกได้ลากัน
ไปไผไปมันนี่แหละ บ่ได้คิดแนวนั้นดอก
แบบว่าบ่เข้าใจกัน
เข้าใจก็ต่างคนต่างปะแบบนี้นะ อยู่นำกันบ่ได้
เบิดรักว่าซั้นซะเนาะ
โดย
โดยอยู่กับพ่อของลูกมานี่ได้จักปีแล้ว
แต่ลูกอันนั้นสองปี อยู่นำข้อยสาม
เลิกกันหาตั้งแต่ เลิกกันกับพ่อของลูกหาตั้งแต่ลูกอายุสองปี
โดย
โอ้โดย แล้วอยู่กันมานี่จักปี
อยู่กันมานี่ก็อยู่นำข้อยก็สามปี เป็นห้าปีรวมหมด อยู่นำข้อยก็สามปี
โอ้อัน แบบว่า ห้าปีอันใช้เวลาอยู่นำกันกับพ่อของลูกสิบ่
สองปีอยู่นำพ่อมันแล้วก็เลยเลิกกัน บัดนี้อยู่นำข้อยหั้นสามปี
โอ้โดย ก็แสดงว่าเพิ่นเอาลูกไวเนาะ
โดย
โดย ปัจจุบันนี้พ่อของลูกเพิ่นก็ มีครอบครัวใหม่แล้วบ่
บ่มีอยู่แบบนั้นแหละ อยู่ อยู่ในบ้านนี่แหละ
โอ้คนบ้านเดียวกัน
โดย
โดย ก็ต่างคนต่างเบิดใจว่าซั้นซะเนาะ
โดย โดย
ก็คือทางเจ้านี่ก็ได้แต่งงานเรียบร้อยบ่
บ่
โอ้ ยังบ่ได้แต่งเนาะ โดย <coughs> ปัจจุบันนี้ก็เปิดใจบ่
พร้อมก็คุยอยู่ ว่าเป็นเปิดก็ว่าเปิดอยู่ หากว่าพร้อมกันคุยหากบ่มีโทรศัพท์
โอ้ โดย คือทางเจ้านี่ก็เปิดใจมานี่โดนแล้วบ่
หาก็เปิดนี่
โอ้ โดย ได้อั่นจักมื้อแล้ว
หาก็หาก็ไปถ่ายสองมื้อสามมื้อนี่แหละ
โอ้ โดย ก็ได้คนโอ้คนลมแล้วบ่
บ่มีโทรศัพท์ก็คือเก่าหั้นแหละ
โอ้ ทางเจ้านี่บ่ได้เล่นโทรศัพท์
บ่
บ่ได้เคยเล่นเลยหรือว่าโทรศัพท์เพ
เคยเล่นอยู่อะมันเพเล่นบ่ได้แล้วก็อย่า
โอ้ โดย ก็ยากญ้อนว่าบ่มีช่องทางติดต่อเนาะ
โดย
คนในครอบครัวนี่ก็บ่มีไผได้เล่นโทรศัพท์บ่
เล่นก็โทรศัพท์ไผโทรศัพท์มันเนาะ เขาบ่ได้สนใจนำกันนะ
โดย
แบบว่าเจ้ามีเจ้าก็เล่น เจ้าบ่มีเจ้าก็อยู่แบบนี้
โดย ย้านว่าแบบเราเปิดใจจั่งซี้เนาะ ก็แบบให้ช่องทางติดต่อเพิ่นไว้ว่าพอสิติดต่อได้ทางใดแหน่นะ พอได้โอ้ได้ลมเล็กน้อยเนาะ
อ๋อ แบบคนมี มีแต่วัยรุ่นเขาบ่ให้นั่นดอก ข้อยก็มี ข้อยก็อยู่แบบนี้มีก็คุยบ่มีข้อยก็อยู่
โอ้โดย
มีโทรศัพท์ก็อยากเล่นอยู่โทรศัพท์บ่มีเงินซื้อเนาะ
โดย เจ้าบ่ได้ใช้โทรศัพท์มานี่จักเดือนแล้ว
แต่กี้หั้นใช้ ใช้มาแล้วมันใช้งานบ่ได้เลยแบบ
โดย หลังจากที่ว่าโทรศัพท์ตายได้จักเดือนแล้วนะ
ตายแต่ข้อยเกี่ยวข้าวเล่นบ่ได้
โอ
ช่วงเขาไปสัม้ภาษณ์ข้อยครั้งแรกอะเดะ ก็เล่นบ่ได้ค่ะ
โดย
มันโทรมาก็เกอะกะหั้นเดะ
โดย
ข้อยก็อย่า
ก็เหิงพอสมควรเนาะ
โดย
โอ้ ทางเจ้านี่เปิดใจตั้งแต่ช่วงเกี่ยวข้าวพู้นนะ
เปิดแล้วข้อยปิดช่วงนั้นค่ะ ลุงจันทร์มาถ่ายข้อยครั้งแรกอะเด้ สาวอันนั้นน่ะเด้
โอ
จักบ่สาวที่เว้าผู้นี้หั้นเด้
้ โอ้ โดย แต่ก็ยังบ่ทันได้มีคนโอ้คนลม
มีก็โทรศัพท์มันโทรบ่ได้หั้นเด้
โอ้ โดยแล้วก็เลยขาดการติดต่อซี้บ่
โทรบ่ได้แล้ว ข้อย ข้อยก็เลยบอกว่าให้ปิดเลย ตัว ตัวข้อยเปิดใจครั้งแรกหั้นเด้
โอ้โดย
ข้อยก็ให้ปิด ใจครั้งแรกข้อยก็ให้ปิด เดี๋ยวนี้เขาถามว่าคือปิดแล้วข้อยบ่อยากให้เขาโทรมา โทรมันบ่ได้เนาะ
โดย
โตมันก็เกอะกะกะหั้นเด้ เป็นนั่นแหละ
โดย ก็เพิ่นก็ผู้จบผู้งามเนาะพี่น้อง เป็นสาวแม่ร้างลูกติด
คันว่าคุยก็ว่าสิเอาปุ๊บนี่ข้อยก็บ่เอาต้องคุยไปก่อน
โดย ก็แม่นความแหละเนาะ คนเราก็ต้องได้โอ้ได้ลมกันซะก่อนศึกษาดูใจกันว่าไปกันได้บ่เนาะ
โดย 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 เออ แบบนี้เขาถามมาปุ๊บสิเอาข้อย
โดย
ข้อยก็บ่เอาแล้ว เราต้องรู้ใจกันก่อน
แม่น เป็นไผก็คือกันเนาะคันบ่ได้โอ้ได้ลมหั้นนะ
โดย โดย
บางทีคนเรารู้หน้าก็บ่รู้ใจเนาะ
โดย
โดย ก็คือทางสมัยนี้เนาะ สมมุติว่าใช้เวลาศึกษาดูใจนี่เหิงบ่
โดย
ประมาณจักเดือนนะ ประมาณได้บ่
ก็ยังบ่รู้เลยเนาะ
เพราะว่าบ่ได้คุยกันเนาะ
เออ
บางทีสมมุติว่าเราคุยกันนี่ อาจจะเดือนสองเดือนก็เว้าถูกใจกันก็อาจจะตกลงกันก็ได้เนาะ
โดย
โดย <coughs> เพราะว่า ยาก ยากหม้องที่ว่าเจ้าบ่มีช่องทางติดต่อเนาะ
โดย
โดย โอ้ โดยเนาะ ก็ฝากถึงหนุ่มๆหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่สายเปย์เนาะ อยากซื้อโทรศัพท์ให้ทางน้องเพิ่น โดยก็ติดต่อเข้ามาหาทางแม่ในนภาได้เด้อเนาะ ทางแม่ในนภาก็ยินดีจะเป็นสะพานบุญและสะพานรักให้ โดย เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีช่องทางติดต่อเนาะ ก็คุยกันบ่ได้
โดย โดย
โดย บ่ซั้นก็คือสิได้คนโอ้คนลมเลยแหละเนาะ
โดย
คือได้ยินข่าวว่าหลายช่องอยู่เข้ามาถ่ายทำ
โดย
โดย และทางเจ้านี่ก็อยู่บ้านนี่เฮ็ดหยัง
ขายหมากโม
ขายหมากโม
โดย
โดย ก็ปลูกหมากโมหลายบ่
บ่ เพิ่นไปช่วยเพิ่น ช่วยป้าข้อย
โอ้
หมากโมเพิ่นไปช่วยเพิ่นหด
โดย
ไปช่วยเพิ่นขาย
โดย เสียงก็อาจจะดังรบกวนแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเรือนสมัยเพิ่นนั้นอยู่ติดทางถนนเนาะ
โดย
รถก็ผ่านไปผ่านมา
โดย
ถ้าว่าเสียงบ่ดังฟังบ่ชัดเจนจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ โอ้ ปลูกหมากโมบ่
โดย
พากันปลูกจักไร่ล่ะ
เพิ่นปลูก ข้อยมาหดช่วยเพิ่น เพิ่นให้มื้อหนึ่งห้าสิบ
โอ้ โดย คือมาเฮ็ดนำป้าเนาะ
โดย เพิ่น เพิ่นยากลูกเพิ่นแล้วเพิ่นให้มาขายช่วย
โดย อันผู้นี่ อันที่เรานั่งลมกันอยู่นี่นี่เป็นเอื้อยแท้ๆบ่
แบบว่าข้อยร้องแบบว่าอ้ายข้อยเดะเอาเดะ อ้ายข้อย
โอ้ เป็นพี่นางเนาะ
แบบลูกเอื้อยลูกน้อง เอ้อ โดย แต่จะข้อยร้องบัดป้า บัดนี้บ่ได้ร้องแม่
พาลูกเอิ้นป้าเนาะ
โดย
โดย แต่คือทางสาวไหมนี่ก็คิดอยากไปหาเงินอยู่ไทยอยู่บ่
อยากไปหากบ่มีไผอยู่เรือน มีแต่ข้อยคนเดียวเป็นผู้ใหญ่นี่แหละ
โอ้ โดย
คันสมมุติว่าสิเอาข้อยเมือหั้นเอาบ่ได้ สมมุติว่าเอาข้อยบ่มีไผอยู่ใน ในเรือนเดะ
โอ้ แล้วก็คือ
นอกจากน้องชายเอาเมียจั่งข้อยได้เมือได้
โอ้ โดย ก็คือ และทางเรือนชานเจ้านี้มีแต่เจ้ากับน้องสองคนอยู่
อยู่หั้นเด้ น้องข้อยเอาผัวบ้านโคกน้อยหั้นเด้ เอาบ่าวเทิบหั้นเด้
อ๋อ บ่าวเทิบ
ผู้ใหญ่นี่สี่คนเทิงข้อย ผู้น้อยผู้หนึ่งเป็นห้า
โอ้ โดย แต่ว่าปัจจุบันนี้อันที่อยู่กันนะ
โดย ก็อยู่นำกันหั้นแหละ
โอ
บ่ได้ออก้เรือนออกชานอยู่นำกัน
โดย และคือทางเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เดะ
ก็อยู่นำ เลาเสียแล้วเดะ เลาเสียแต่ข้อยยังน้อยน้อยข้อยยังบ่ได้เข้าโรงเรียน
โอ
เสียหั้น
้โดย
เอาน้อง เอาน้อง
พ่อแม่เสียแล้วเนาะ
โดย เสียแต่ปีกายนี้พ่อข้อยหั้น
โด
เลาก็บ่ได้เอาเมียดอก
โดย
เลาอยู่นำลูก
ขอแสดงความเสียใจนำหลายๆเนาะ
โดย
โดย และ อั่น คือเจ้านี่ก็เคยไปหาเงินอยู่ไทยอยู่บ่
บ่เคยไป เราอยู่ มีแต่อยู่บ้าน ได้ผัวก็อยู่บ้าน
โอ้ บ่ทันได้เคยไปจักเทื่อ
น้องนุ่งก็บ่เคยไปดอก มีแต่อยู่บ้าน
โดย ก็คือสมมุติว่าเนาะ มีคนมักคนรักโอ้ลมถูกใจแล้วนี่ คันเพิ่นสิให้ไปอยู่นำทางนั้นก็
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้เนาะ
โดย
โอ้ โดย แล้วก็ สมมุติว่าเที่ยวไปเที่ยวมานี่ได้บ่
ย้านเทื่อก็ยากลูกก็บ่ได้ไปคือเก่า
โอ้ โดย ย้านว่าแบบไปนำทิศนำหยังจั่งซี้นะ
โดย
<chuckles>
เราก็คุยไปก่อนจั่งมาหาหน้ากันเนาะ แบบเห็นหน้ากัน ต้องคุยมาก่อนว่าเราสิหาหยังแบบใด
โดย
รู้เนาะ คันเอามาเอาปุ๊บ
เปิด
ข้อยก็บ่เอาอีก เราต้องรู้ใจกันก่อน
โดย เปิดใจในมื้อนี้เนาะ สาวไหมนี่ได้ตั้งสเปกไว้บ่ว่าอยากลมผู้บ่าวรูปร่างหน้าตาแบบใด
ประมาณสี่สิบห้าสิบ ประมาณนี้แหละ
โอ้ อายุอานามเพิ่นนี่ก็ประมาณสี่สิบหาห้าสิบคุยได้เนาะ
โดย
โดย
คันเฒ่า
รูปร่างหน้าตาแบบผิวพรรณจั่งซี้เนี่ย
โดย
เลือกบ่
ก็เลือกแหน่หน่อยหนึ่งแหละเนาะ เราก็คุยไปก่อน บ่เลือกก็เราคุยไป
โดย ได้ตั้งสเปกไว้บ่มักคนผิวพรรณแบบใดหั้นนะ
ผิวพรรณก็คือบ้านคือเมืองเพิ่นนี่แหละ
โอ
ประมาณนี้แหละเนาะ
้ โดย ย้านว่ามักคนผิวเข้มผิวขาวหั้นนะเนาะ
เออ บ่เกี่ยวดอกผิวดำผิวหยังก็บ่เกี่ยวแล้วเนาะ
โดย
แนว่าเขาใจดีกับเราแล้วพอ คะแนนว่ารักลูกเรา
โดย
เรารัก รักลูกเรา รักเราแม่นบ่
โดย
เขา
เรื่องประเทศนี่ก็
อืม
พะลาดได้ลูก เรื่องประเทศนี่ก็ คือเว้าก็เจ้าก็ยากเนาะ ไปบ่ได้
โดย
ก็สิเป็นผู้บ่าวทางใดล่ะบัดนี้
แล้วแต่เขาโทรมาก็คุย บ่โทรแล้วก็แล้ว แล้ว แล้วแต่เขาเองแบบสมมุติ
โอ้ โดยเนาะ
แต่ข้อยไปหานี่ไปบ่ได้
มีแต่คันสมมุติว่ามักรักเนาะ ลมกันถูกใจ
โดย
ก
โด็ย
มีแต่ทางหนุ่มๆน่ะมาสู่เจ้า
โดย
โอ้ โดย จั่งซั้นก็คือสิเป็นหนุ่มลาวเรานี่แหละเนาะ
โดย
<laughs> โดย สมมุติว่าเป็นหนุ่มทางไทยก็คือสิ ความเป็นไปก็คือสิยากอยู่ เพราะว่าบ้านเมืองเราก็การหาเงินหาคำ
โดย
ก็บ่สะดวกสบายคือทางเพิ่นเนาะ
โดย
นอกจากว่าเพิ่นมักรักเราแท้แล้วก็มาลงตึกลงร้านเนาะ
โดย
อยู่พี้อาจสิเป็นไปได้เนาะสาวไหม
โดย
โดย <laughs> แล้วก็คือเจ้านี่ นอกจากปลูกหมากโมแล้วได้ไปเฮ็ดหยังอีกบ่
อยู่ สิเฮ็ดหยังอยู่
อยู่ล้าล้า
โดย
โดย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปีนี้ได้ข้าวจักกะสอบ
ได้ร้อยหนึ่ง
โอ้ ได้ข้าวร้อยหนึ่งเนาะ ธรรมดาอยู่ เฮ็ดจักคนเกาะ
สี่คน
โอ้ โดย
พลาดพลาด
พะลาดได้นะ
พลาด ย้านพลาดซะแต่
ก็คือข้าวน้ำนี่ก็กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
ก็กุ้มอยู่ กุ้มกินอยู่
โดย
คันเฮ็ดนาเขาสองทุ่งเด้ เฮ็ดนาเขานำ บ่เฮ็ดนาเขาก็บ่กุ้มกินดอก
โอ้แบบว่า แบบว่าไปเฮ็ดนาของเพิ่นที่ว่าเพิ่นปะเนาะ
นาใกล้กันหั้นแหละ โดย
ที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วนะ โดย
ตัวเองเฮ็ดนามันเปียกนะนี่
ทั้ง
นี่
สมัยเองนี่ก็ได้มีเรือนมีชานเป็นของตัวเองแล้วบ่
บ่มี
โอ้โดย
อยู่เรือนแม่เรือนพ่อนี่แหละ
อยู่เรือนกกเรือนเข้าเนาะ
โดย
โดย และเรื่องสถานะครอบครัวน่ะก็อยู่ในระดับใด
ครอบครัวฮะ
แบบว่า ปานกลางบ่หรือว่าทุกข์ยากขาดแคลนน่ะนะ
บ่ได้ทุกข์ยากดอก พอได้กินอยู่ สมมุติว่าบ่มีก็ขายข้าวนี่แหล้ว มีเงินใช้ก็
โอ้พอได้อยู่ได้กินเนาะ
โดย พอได้ซื้อขนมลูก
โดย
บ่มีเงินก็ที่นั่นแหละ หาขายแบบนี้แหละ ช่วยเพิ่น เพิ่นให้มื้อละห้าสิบ ซื้อขนมให้ลูกกิน
โดย แนวอยู่ของกินแต่ละมื้อเด้ซะ
ซื้อเอา บางเทื่อก็บ่ได้ซื้อ บางเทื่อก็หาขุดหาเพาะหาเขียดนี่แหละ พอได้กิน
อ๋อโดย นี่แหละเนาะอยู่บ้านเราก็
โดย
ใช้ชีวิตก็ลำบากแหน่เนาะจั่งใดก็สู้ๆโดย
แม่น
จักสิว่าจั่งใดเนาะก็เรื่อง <laughs> คันสมมุติว่าสิให้หนุ่มๆอยากที่อยากโอ้อยากลมกับเพิ่นก็มันบ่มีช่องทางติดต่อเนาะ
โดย
ก็มีแต่ฝากถึงหนุ่มสายเปย์นั่นแหละคันว่าอยากซื้อโทรศัพท์ให้น้องเพิ่นอยากให้น้องเพิ่นได้ลิ้นโทรศัพท์คือบ้านคือเมืองอยากได้ช่องทางติดต่อโอ้ลมกันสะดวกสบายเนาะ
โดย
ก็ติดต่อมาหาทางแม่นายนภาได้แม่นายนภาก็ยินดีที่จะเป็นสะพานรักให้โดยเพิ่นนี่บ่มีช่องทางติดต่อไผก็บ่บ่มีเลยเนาะ
โดย
คือเจ้าให้สัมภาษณ์แต่ละช่องนี่ก็บ่มีช่องทางติดต่อ
บ่มี บ่มี
โอ้โดย
บ่มีไผขอได้ดอก บ่มี
นี่แหละเนาะสาเหตุ
โดย
ที่ว่ายังบ่ทันได้มีหนุ่มๆเข้ามาโอ้มาลม
โดย
ติดต่อกันค่อนข้างยากเนาะ
โดย
บ่แม่นว่ายากติดต่อบ่ได้เลยเนาะติดต่อบ่ได้เลยเนาะ
โดย
โอ้โดยก็มื้อนี้แม่นายนภาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะ
โดย
มื้อหน้ามื้อในคันว่ามีหนุ่มๆหรือว่ามีผู้ใหญ่สายเปย์เนาะก็สิเพิ่นให้มาหาเจ้าอีกทางแม่นายนภาก็สิเข้ามาเยี่ยมมายามมาหลิ้น
โดย
มาอัปเดตใหม่โดยสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย โดยเนาะแม่นายนภาก็ได้โอ้ได้ลมได้ถามรายละเอียดเกี่ยวกับตัวน้องเพิ่นแล้วพี่น้องเอ๋ยโดย คือทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่มีช่องทางติดต่อเนาะเพิ่นก็เปิดใจหาคนโอ้คนลม แต่ว่ายากบ่มีช่องทางติดต่อพี่น้องเอ้ยโดยเพิ่นเปิดใจมานี่ก็ได้หลายมื้อหลายวันแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้คนโอ้คนลมญ้อนว่าเพิ่นบ่มีช่องทางติดต่อเนาะโดยเพิ่นก็ผู้จบผู้งามพี่น้องเอ้ยเป็นสาวโสดแม่ฮ้างลูกติดเนาะ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่ในนภาตั้งแต่ต้นจนจบโดยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะโชคหมานร่ำรวย ซื้อเลขก็ให้รวยซื้อหวยก็ให้ถูกเด้อเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้แม่ในนภาได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาก็สิได้ขอตัวเมื่อก่อน พบกันในคลิปหน้าโดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี